ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีน เราจะต้องนำงบ
ครับท่านผู้ชมครับนะในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคการแก้ไขปัญหาการป้องกันก็ว่าไปนะอีกด้านหนึ่งการที่จะขับเคลื่อน ประเทศให้พ้นจากวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจนี่ก็ต้องดำเนินหน้าต่อกันไปนะครับโดย ที่มีการดำเนินการไปอยู่นะก็นี่ใกล้จะครบ1เดือนแล้วนะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับและในส่วนของ เกาะสมุยนะเกาะสมุย โมเดลสมุยพลัสโมเดลนี่นะครับนะ ก็ดำเนินมากว่า1สัปดาห์แล้วนะก็ประเมินกันมาประเมินกันหน่อยว่า แนวทางของการทำงานมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่แม่นะ
ครับคือจริงๆเป้าหมายของการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือว่าสมุยพลัสเนี่ยต้องการที่จะเปิดเมืองให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้นักท่องเที่ยวเน้นเรื่องคนจากต่างประเทศเนี่ยต่างชาติได้เข้ามา ท่องเที่ยวในเมืองที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติแล้วก็หลากหลายเนี่ย เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้ามาแล้วก็จับจ่ายใช้สอยใช้เงินใช้ทองเงินทองมันจะได้เข้ามา สะพัดในภูเก็ตแล้วก็เมืองข้างเคียง นะตอนนี้เข้าใจว่าที่ภูเก็ต ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่นะก็ เลย 14 วันแล้วหลังจาก 14 วันมาแล้วก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยออกจากพื้นที่ของภูเก็ต แล้วก็จะมาที่พังงามาที่กระบี่นะครับวันก่อนที่พังงาก็เริ่มเปิดเกาะโน้นเปิดเกาะนี้รับนักท่องเที่ยวจากภูเก็ตแล้วคุณนพรเข้ามาแล้ว อืม
และเมื่อการประชุมสบควันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่นะครับก็
อืม
ได้มีระเบียบใหม่แล้วนะว่าคนที่มาภูเก็ต
ครับ
มาสมุยก็สามารถที่จะพำนักได้ที่ภูเก็ต7วันแล้วจากเดิมกำหนดไว้14วัน
อ๋อ ลดลงเหลือ7 วัน
ก็ลดลงเหลือ7วันนะเพื่อที่จะให้มีการกระจายการท่องเที่ยวไปยังภูมิภาคอื่นๆจังหวัดอื่นๆมากขึ้นนะครับเพราะว่ากระจุกตัวอยู่ที่
ครับ
ภูเก็ตนะครับนะซึ่งถ้าไปดูตัวเลขการเดินทางเข้ามาในภูเก็ตในช่วง3สัปดาห์แรกนะก็มีคนเดินทางเข้ามาเนี่ยประมาณ
อืม
9,000 กว่าคนนะเกือบหมื่นคน
อืมอืม
นะครับแม้ว่าจะไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับ แต่เดิมปี 2562 ก่อนวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่พอใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าในข้อจำกัดต่างๆนี่นะพอเราเปิดภูเก็ตปั๊บเนี่ยก็มีประกาศ
อืม
มาหลายภาคส่วน เพื่อที่จะ ไป ล็อกดาวน์ส่วนอื่นๆจังหวัดอื่นๆนะครับก็ทำให้กระทบต่อภูเก็ตเช่นเรื่องของการ งดการเดินเที่ยวบินงดการเดินรถในบางเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยนะก็
ครับ
ก็ส่งผลกระทบต่อ การเดินทางไปภูเก็ตอยู่ระดับหนึ่งนะแล้วก็ตัวเลข ที่มันระบาดใหญ่อยู่ในหลายจังหวัดนี่นะครับตัวเลขสีแดงก่ำไปเกือบทั่วประเทศนี่นะก็ส่งผลทางจิตวิทยา
ครับ
ต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา
อืม
ภูเก็ตด้วยนะครับนะแม่นะ
ก็ส่วนหนึ่งแหละมีผลกระทบแน่นอนอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมาตรการที่เราคุมเข้มโน่นนี่นั่นออกมาเนี่ยมันก็ ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของนักท่องเที่ยวอย่างเช่นว่าการ ห้ามบินจากสนามบินที่มีความเสี่ยงเนี่ย เช่นห้ามบินจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการห้ามบินจากดอนเมืองซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงแจ๋อยู่เหมือนกันเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่านี่คือการทำให้มีผลกระทบต่อ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แน่นอน
ครับ
นะเพราะว่า เครื่องบินที่จะบินไปลงมันห้ามบินไปลงอ่ะง่ายๆอย่างเงี้ยมันบินไปไม่ได้ เห็นมีสายการบินบางสายการบินพยายามที่จะไปใช้สนามบินอู่ตะเภา เลี่ยงเมืองสีแดง
ครับ
เลี่ยงเมืองสีแดงเพื่อที่จะบินไปภูเก็ตหรือบินไปสมุย
แต่ว่ามันก็ช้าไปแล้วไงเพราะ
อืม อืม
ชลบุรีก็เข้ามาสู่13จังหวัด
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับนะ มาดูสรุปตัวเลขชัดๆกันนิดหนึ่งนะฮะถึงวันที่23กรกฎาคม23
ครับ
วันของการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
10,209 คนนะครับเป็น นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาแต่ละวันอัตราเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ
อืม
เฉพาะวันที่23นะครับซึ่งมีการทำสถิติไว้นี่นะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ย6เที่ยวบิน
อืมฮึ
6 เที่ยวบินก็คือ600กว่าคน679คนนะครับ ในขณะที่การจองห้องพักโรงแรมSA Plus เนี่ยฮะยอดจองเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับถ้าเราไปดูตัวเลขเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนะฮะตัวเลขก็อยู่ที่ 260,000 คืนแล้วนะ
ครับ
260,000 กว่าคืนแล้วนะครับก็คือ ต่อคืนต่อห้องนะครับ โดยเป็นเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจองเข้ามาเนี่ย 192,423 คืนนะครับนะคิดเป็นร้อยละ 72 เดือนสิงหาคมเนี่ยน้อยลงหน่อยนะ 66,000 คืน คิดเป็นร้อยละ 25 เดือนกันยายนเนี่ย 4,000 คือตอนนี้เนี่ยอาจจะรอ
อยู่ระหว่างการตัดสินใจ
อยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาจะมาแล้วหรือว่าบางส่วนก็มาแล้วเนี่ยนะครับนะก็อาจจะสูงนิดหนึ่งนะครับนะ
อืม ครับ อืม คือเป้าหมายของ
นักท่องเที่ยว
โครงการนี้นะ3 เดือนเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเป้าหมายตั้งไว้ที่ 100,000 คน
ครับ
100,000 คนใน3 เดือนเนี้ย
ฮะ
เราเริ่มเปิดเนี่ยกรกฎาสิงหากันยาเนี่ย3 เดือนนี้เอา100,000 คน
เพราะใน3สัปดาห์แรกมีเข้ามา
ครับ
10,000 คนนะเพราะฉะนั้น
อืม
อีก5สัปดาห์อีก9สัปดาห์ที่เหลือ
ครับ
ต้องดันให้ได้ 90,000 คนนะครับแต่ถ้ายอดจองตามตัวเลขยอดจองเฉพาะเดือนกรกฎาคมเนี่ย1ยอดคนกับยอดคนกับ
อืม
ยอดคืน
ยอดคนกับยอดคืนที่นอนเนี่ยไม่เหมือนกันนะอืม
ว่าคนมาเนี่ยก็นอนอย่างน้อยก็14 คืน
คนหนึ่งคืนหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย14ถึงแม้ว่าระยะหลังจะลดลงเหมือนแค่7 วันก็ตาม
ก็ต้องเริ่ม1 สิงหาคม7 วัน
7 วัน นะครับอันนี้คือระหว่างจำนวนคนที่เข้ามากับจำนวนคืนที่นอนเนี่ยแตกต่างกัน
คนอาจจะมา1คนนอน4คืน
ใช่แต่ยอดจองที่ก็บอกว่า260,000คืนเนี่ย
นะ ครับ
มันอาจจะตัวเลขมันอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก90,000หรือว่า60,000คนก็ได้
ก็ต้อง1คูณ14
นั่นแหละ <laughs> ใช่
ใช่ไหมคนหนึ่งอย่างน้อยช่วงแรกเนี่ยเดือนกรกฎาคมก็ต้องนอน14คืนอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวที่จองห้องพักโรงแรมที่หาดป่าตองนี่จะสูงสุดเลยนะฮะ
ครับ โอ
รองลง้มาเป็นเชิงทะเลหาดกะตะกะรนเป็นต้นนะครับ
อืม
ก็นักท่องเที่ยวที่มาพักที่โรงแรมในหาดป่าตองส่วนใหญ่ก็จะ มาทำกิจกรรมนอนเล่นตามชายหาดนอนอาบแดดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทำให้นอกจากที่พักโรงแรมแล้วเนี่ย ธุรกิจที่เสริมจากนั่นก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นนะเช่นเรื่องการให้บริการเตียงการให้บริการร่ม
คือธุรกิจ อ่า รถเช่า
อย่างนี้เป็นต้นร้านค้าร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่ไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่นะยังเปิดอยู่น้อยนะครับนะ
อืม อืม
ฐานบันเทิงก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับก็ยังอยู่ในอาการป้องกันโควิดอยู่นะบรรยากาศก็ยังไม่คึกคักมากหรอกนะครับเพราะในภูเก็ตนี่นะครับ คนไปภูเก็ตจะต้อง ฉีดวัคซีน2 โดสแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติแล้วต้องอยู่ที่นั่นเดือนกรกฎาคมยัง14วันแต่ว่าหลังจากเดือนกรกฎาคมแล้วก็อยู่ได้7วันก็สามารถมุฟไปพังงาไปภูเก็ตไปสมุย
อืม อืม รู้สึกว่าจะมีข้อยกเว้นคุณอมพรสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย
นะครับ
ฉีดหนึ่งเข็มเข้าภูเก็ตได้
ครับ
ฉีดหนึ่งเข็มเนี่ยเข้าภูเก็ตได้แล้วตอนนี้นะ มีมาตรการที่เคยเข้มข้นเนี่ยก็ค่อยๆทยอยผ่อนคลายลงมาบ้างพอสมควรเนื่องจากว่าได้มีการประเมินสถานการณ์เนี่ยวันต่อวันวันต่อวันว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ มานั่งปรึกษาหารือกันแล้วก็ท้ายที่สุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งให้มีการผ่อนคลายบางมาตรการ เช่นว่าเดิมต้องอยู่ในภูเก็ต14 วันก็เหลือ7 วัน ฉีดซีโนแวคแล้วต้อง2 เข็ม ฉีดแอสตราเซเนกา1เข็มก็เข้าได้ นะฮะ นี่คือมาเรื่องของมาตรการต่างๆที่ออกมาในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวของภูเก็ตนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ในส่วนของสมุยพลัสนะสมุยพลัสเฉพาะตัวเลขที่มีการคาดการไว้เนี่ย15
ครับ
กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสัก 1,000 คนจะสร้างรายได้ประมาณสัก180
อืม
ล้านบาทนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง เกาะสมุยนี่อาจจะเป็น high นะแต่ว่าภูเก็ตนี่จะเป็น
ครับ
low season
อืม
ก็จะกลับมาเป็น high season อีกทีนู่นแหละเดือนตุลาคมนะครับแต่ว่าสมุยทำไงที่จะ ทำหน้า high นี้จะ ให้มีคน เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับนะตอนนี้เนี่ย EU ปลอดภัยออกจากประเทศปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อสมุย
เท่าที่ดูตัว อืม
plus model อยู่พอสมควรนะเพราะว่าต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจาก
ครับ กลุ่ม
ยุโรปเป็นสำคัญนะครับ
กลุ่มยุโรปแหละกลุ่มประเทศยุโรปอ่าฮะ
นะและแม้มาแล้วก็ต้องเจอมาตรการการกักตัวอันนี้เป็นต้นนะเพราะว่าสมุยนี่จะต่างกับภูเก็ตสมุยเขาเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องอยู่ในโรงแรมที่พักเนี่ย3 วันนะแต่ภูเก็ตเนี่ยเข้ามาแล้วสามารถที่จะเตะไปไหนได้เลยนะแต่ว่าห้ามออกต่างจังหวัด
ครับ คือแต่ อยู่ในภูเก็ตแต่ว่าไม่ต้องมากักตัวอยู่3 วัน
แต่ว่าสมุยเนี่ยต้องอยู่ในโรงแรม3
อืม ครับ
วันก่อน
ฮะ
นะครับเพื่อรอดูอาการนะฮะก็สามารถที่จะออกไปได้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะ
อืม ครับ
ก็ สมุยก็พยายามที่จะตอนนี้จะเชื่อมกับ ภูเก็ตนั่นแหละนะครับนะเพราะว่า หลังจากสิงหาคมแล้วไม่ต้องกักตัว7 วันหรือว่าหลุดจาก7 วันแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะ
อืม
มาสมุยสามารถเชื่อมโยงกันได้นะเพราะนักท่องเที่ยวเองส่วนใหญ่ ก็จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสมุยภูเก็ตอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นปัญหาทั้งหลายทางกระทรวงคมนาคม คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้เข้าไปแก้ไขปัญหานะครับนะ โดยการมีบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางบกทางเรือทางอากาศทางรางด้วยนะแต่ทางรางภูเก็ตยังไม่มีรางใช่ไหม
อืม
นะครับก็จะไปแก้ไขปัญหาเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถได้ท่องเที่ยว อย่างเต็มที่นะครับไม่มีข้อติดขัดเรื่องของการเดินทางการขนส่งนะครับที่ผ่านมาก็มีการไปประเมิน การทำงานต่างๆนะการไปควบคุมดูแล เรื่องของการเข้ามาแล้วการตรวจ โรคการ อะไรต่างๆก็เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับนะรวมถึงที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้นี่นะก็แก้ไขปัญหาไปแล้วนะเรื่องของการเก็บค่าโดยสารแพงเรื่องของอะไรนี่นะกระทรวงคมนาคมก็จะเข้าไปตรงนี้นะเพื่อไม่เป็นภาระไม่ให้มีจุดอ่อนให้การท่องเที่ยวของภูเก็ตเนี่ยมีปัญหานะครับนะก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปดูแลในพื้นที่ทุกมิตินะครับรวมถึงการเข้าไปประชาสัมพันธ์ให้
อืมครับ อืม ครับ
คนในพื้นที่ได้รับทราบได้เข้าใจเวลาเกิดปัญหาจะทำอย่างไรนะก็จะ รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆก็จะได้เข้าใจจะได้ไม่ทำผิดจะได้ไม่มีปัญหานะครับเพื่อไม่ให้ ฝ่ายที่จ้องอยู่แล้วเนี่ยนำข้อมูลมาบิดเบือนนะครับมาสร้าง
อืม
ข้อมูลต่อเนื่องไปนี่นะส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลเท็จต่างๆนี่นะอย่างกรณีที่เห็นชัดเจนใช่ไหม
ครับ
ที่มีนักท่องเที่ยวจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คนหนึ่งติด
อืมฮึ
โควิด ก็โอ้
ประโคม
กระจายข่าวกันประโคมข่าวกันไปเหมือนกับว่าเอ้ยปราสาททรายล้มแล้วภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ล้มแล้วไปไม่ไหวแล้ว
ประโคมกันใหญ่อืมอืม อ่า อ่าฮะ
ซึ่งมันส่งผลกระทบทางจิตวิทยาเยอะนะ
จริงๆมันแค่คนเดียวนะจริงๆมันก็แค่คนเดียวไม่ได้มีอะไรมากมายก่ายกองแล้วก็พอเจอแรกๆเนี่ยเขาก็เข้าไปควบคุมเลย
คือเจอที่สนามบิน
ใช่
แล้วก็กักตัวเลย
อืม
และคณะทั้งคณะตอนนั้นก็จะว่าเขาก็เดินทางกลับก่อนกำหนดเลย
ใช่ใช่
นะครับนะก็ไม่ได้มาเป็น
ไม่ได้ลงมาสัมผัสแผ่นดินไทยเลย
ครับ
<laughs> แค่เครื่องบินหย่อนลงมาที่สนามบินนั่นเองแล้วเขาก็ตรวจแล้วก็เจอเขาก็กลับหมดเลยอืมนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เลยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็เอาคนผู้ป่วยเนี่ย
อืม
มาดูแลรักษาอะไรเงี้ยนะครับนะก็เนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยกระทรวงคมนาคมก็จะเข้าไปเพื่อที่จะไปยับยั้งข่าวลือข่าวปล่อยข่าว
อืม
บิดเบือนทั้งหลายนี่นะครับนะ
ครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ดูจะ ประสบความสำเร็จอย่างเรื่องของแท็กซี่แพงใช่ไหม
อืมฮึ
พอมีข่าวปั๊บเนี่ยเขาก็ชี้แจงทันที
ชี้แจงแล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหาจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าข่าวมันอาจจะเกิดจากการที่ไม่อธิบาย
ครับ
มันก็เกิดการนำเสนอข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนี้ไปต่อเนื่อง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 ก็ทำให้เป็นกระแสขึ้นมา
จริงๆเป็นแอปของโรงแรมที่อาจจะไม่ได้ปรับหรือว่าอาจจะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
ใช้แอปเก่าหรืออะไรเนี่ยนะก็ทำให้คนที่จองนะท่องเที่ยวต่างชาติที่จองเข้ามาเนี่ยเขาก็เข้าใจผิดนะครับก็ ลงประเด็นนี้นะครับนะ
ตอนนี้เขาก็ควบคุมราคาหมดแล้วนะฮะในภูเก็ตในเรื่องราคารถเช่ารถอะไรต่างๆควบคุมหมดแล้วว่าให้อยู่ในราคานี้อยู่ในราคานี้ห้ามเกินจากนี้
ครับ
อือฮึ
ก็ 600-700ก็เหลือ400-500อะไรเงี้ยนะอยู่ที่ในปริมาณที่พอรับได้อะไม่ใช่เราเปิดมานะเราก็ฉวยโอกาสที่จะแสวงหาผลประโยชน์กำไรสูงสุดกันทันทีมันไม่ได้หรอกนะครับนะ
ครับ ใช่ใช่อืม
แล้วที่ผ่านมาเราอย่าลืมนะว่า เราเนี่ยเวลามีปัญหา เราก็ดึงนักท่องเที่ยวจากคนไทยเราเรียกร้องคนไทยไปเที่ยวกันเถอะอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพอจะดีขึ้นเราก็ถีบทิ้งนักท่องเที่ยวไทยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ อืม <laughs> ผมก็จะว่า
ทีก็ ต้องรักษาไว้
ผมก็จะว่าผู้ประกอบการในภูเก็ตรวมทั้งชาวภูเก็ตเองก็ ตระหนักแล้วก็เข้าใจเรื่องที่ดำรงอยู่เวลานี้
ครับ
คงจะร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เพราะว่าอย่าลืมว่าโครงการ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากภาคเอกชน
ครับ
แล้วก็เสนอมาอย่างภาครัฐรัฐถึงเข้าไป สนับสนุนและก็ช่วยเหลือเพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตเองเขาเข้าใจเรื่องนี้ดี
ครับ
ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะ ดำเนินการตามมาตรการที่ร่วมกันกำหนดและร่วมกันออกมานะ
ครับ
ครับ
ซึ่งการเข้าไปของกระทรวงคมนาคมนี่นะก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทุกหน่วยงาน
ฮะ
ดำเนินการและมาตรการการรักษาความปลอดภัยด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะครับนะและก็ฟังปัญหาของผู้ประกอบการประชาชนนะแล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหา อย่างทันท่วงทีนะก็ที่ผ่านมาก็ดูจะ
อือฮึ
ประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับนะนี่ก็คือมาตรการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยให้ คือเป็นโมเดลอะในการที่จะ
อือฮึ
ต่อไปยังจังหวัดอื่นๆนะถ้าภูเก็ตสำเร็จสมุยสำเร็จสมุยเกาะเต่าเกาะพะงันสำเร็จนี่นะครับก็จะไปยังจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในแผน10จังหวัดนี่นะเชียงใหม่ บุรีรัมย์ชลบุรี
ครับ
หรือว่า พังงากระบี่แต่กรุงเทพนี่อาจจะช้าหน่อยละกรุงเทพอาจจะนาน
อืม กรุงเทพ เอารอไฟหลังแล้วกัน <laughs>
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เองก็เตรียมที่จะจัด
อืม
GP Moto
อ่าฮะ
นะครับที่จะจัดการแข่งขันรถ สูตรนี่นะครับนะก็เนี่ยถ้าภูเก็ตสำเร็จและเราสามารถที่จะขับเคลื่อนไปจังหวัดอื่นๆได้นะบุรีรัมย์ก็รออยู่ชลบุรีก็รออยู่เชียงใหม่ก็รออยู่นี่นะก็ทำให้อย่างน้อย ภาคธุรกิจท่องเที่ยวในบางกลุ่มบางก้อนก็ได้กระเตื้องขึ้นมาบ้างเพราะเขาเนี่ยเขาแย่กันมาปีกว่าๆแล้วนี่นะเขาอาจจะมีรายได้
ครับ อืม
เพิ่มขึ้นมานะรายได้เพิ่มขึ้นมาก็นอกจากเยียวยาช่วยเหลือตัวเองนะบรรดาเฒ่าแก่ทั้งหลายจ้างคนงานได้เพิ่มขึ้นนะจากเดิมเฒ่าแก่เฝ้าโรงแรมอยู่คนเดียวนี่นะก็สามารถที่จะเรียกคนเคยทำงานมาจากอีสานเหนือจากจังหวัดอื่นเข้ามาช่วยทำงาน 4-5 คนเพิ่มเป็น10คน20คนก็กระจายรายได้ส่งเงินเหล่านี้มายัง
ครับ
ญาติพี่น้องในจังหวัดอื่นๆนะนี่ก็ส่วนหนึ่งนะถ้า
อืมครับ
ส่วนหนึ่งมันดีขึ้นก็จะกระจายไปยังส่วนอื่นๆได้นะก็หวังว่าทุกฝ่ายจะช่วยกันนะให้
อืม
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับหรือว่าสมุยพลัสนะประสบความสำเร็จนะแล้วก็ตัวเลขของภูเก็ตเองการติดเชื้อก็อยู่ในระดับที่ไม่สูงนะ
ครับ
การควบคุมดูแลก็อยู่ในค่อนข้างดีที่เป็นคนไทยนะ
อืมฮึ
นอกจากคลัสเตอร์ นักเรียนจากมัสกัตยะลาก็ไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีคลัสเตอร์ใหญ่ๆก็ไปแล้วในภูเก็ตเนี่ยนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ระดับ10กว่าหรือว่าไม่ถึง10ในบางวันนะครับก็อยู่ในภาวะที่ยังควบคุมได้อยู่ตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญที่ คือนักท่องเที่ยวมาเขาก็กลัวบ้านเราเหมือนกันนะแม้เขาจะฉีด2เข็มแล้วก็ตาม
คือ ภูเก็ตเนี่ยหลังจากภูเก็ตสำเร็จแล้วตอนนี้พังงาเขาประกาศเป็นยุทธศาสตร์แล้วนะ
ครับ
1 ตุลาเขาจะเปิดเมืองพังงา
ครับ
1 ตุลาเปิดเมืองพังงาแล้วก็ พังงากับภูเก็ตเขาจับมือกันเป็นเมืองพี่เมืองน้องเขาจะจัดงานใหญ่ จัดงานใหญ่ก็จะจัดงานบนสะพานสารสิน บนสะพานสารสินก็จะจัดงานใหญ่วันลอยกระทง เป็นการจัดงานแสงสีเสียงบน สะพานสารสินฝั่งโน้น แบ่งสะพานกันคนละครึ่ง
ครับ
ครึ่งโน้นภูเก็ตจัดครึ่งนี้พังงาจัด ค่าใช้จ่ายช่วยกันแบ่งกัน
ครับ
อันนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสองเมืองคราวนี้
ก็ต้องอยู่ที่ตัวเลขการติดเชื้อด้วยนะ
ทั้ง นั่นแหละแต่ว่าเขาประกาศยุทธศาสตร์แล้วว่า
ว่า
วันที่1 ตุลาคมเนี่ยจะเปิดเมืองพังงา
ครับ
แล้วก็ ลอยกระทงก็ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็จะ จัดงานแสงสีเสียงบนสะพานสารสินที่เรารู้จักว่ารัก สะพานรักสารสินนี่แหละ
ครับ
นะฮะก็จะจัดงานบนสะพานนี้ครับ
อ่ะอันนั้นก็เป็นภาคจังหวัดต่างๆที่จะดำเนินการนะแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย1
ครับ
พฤศจิกายนที่นายกประกาศจะเปิดประเทศเนี่ยนะดูว่า
อืม
จะไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะมองจากณเวลานี้นะครับอ่ะช่วงนี้หมดเวลานะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีน เราจะต้องนำงบ